สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อ อี พี ที่แล้วเราพาไปดูที่พระอุโบสถของวัดระฆังโฆสิตารามแล้ว อี พี สอง นี้เราจะพาไปดูที่อื่นบ้างไปครับ บริเวณนี้คือบริเวณท่าเรือวัดระฆัง สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี เคยเป็นเจ้าอาวาสที่วัดระฆังนี้ ท่านได้บิณฑบาตทุกเช้าและได้ขึ้นท่าเรือตรงบริเวณนี้ครับ เพื่อนๆสามารถมาดูได้เมื่อเวลาน้ำลงจะมีตอผุดขึ้นมานั่นคือศาลาท่าน้ำเก่า เราเดินจากท่าเรือมาเดินตรงเข้ามาที่ประตูพรหมรังสีครับ ภายในวัดระฆังโฆสิตารามมีพระพุทธรูปสำคัญและงดงามมากมาย จุดต่อไปที่เราจะไปกันคือวิหารสมเด็จพระพุทธจารย์โต ฝั่งตรงข้ามคือวิหารของพระศรีอริยเมตไตรครับ นี่คือวิหารของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เราไปสักการะบูชากันครับ องค์ที่อยู่ด้านหน้าเราคือพระศรีอริยเมตไตรที่อยู่วิหารตรงกันข้ามครับ
ขอเดชะก็ไม่ว่าที่ฉันไม่ได้มองมานี้ สามลูก ที่สิ้นเปลืองไปจนถึงเรี่ยวแรงที่เสียดายไป